สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cryptowolf วันนี้แอดมินจะมารีวิว Trezor one นะครับ เป็น Hardware Wallet รุ่นยอดนิยมสำหรับมือใหม่นะครับ ในราคาไม่แรงมาก ตั้งแต่ว่าทำไมเราต้องมี Hardware Wallet นะครับ Hardware wallet คืออะไร รวมไปถึงวิธีการติดตั้งและใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำการลงทุนหรือว่าเชิญชวนซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับยังไงลองศึกษาทำความเข้าใจและตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับ
ก่อนเข้าเรื่องนะครับแอดมินมีกลุ่มมาแนะนำเป็นกลุ่ม Bitcoin signal free เป็นกลุ่มที่แจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์กราฟและข่าวสารรายวัน บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไรทั้งตลาด Spot และ Futures รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin เน้นย้ำนะครับว่าต้องรีบเข้านะครับ เพราะตอนนี้ยังฟรีอยู่ สามารถมาจอยกลุ่มโดยการสแกน QR Code หรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ SIAMBC นะครับผู้นำเข้ากระเป๋า Hardware Wallet อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ที่ส่ง Trezor one นะครับแล้วก็ Cryptosafe มาให้รีวิว ยังไงเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปเลือกซื้อ Hardware Wallet นะครับหลากหลายยี่ห้อชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็น Trezor Ledger Cool Wallet นะครับแล้วก็อีกหลากหลายยี่ห้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Hardware Wallet คืออะไร Hardware Wallet นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบออฟไลน์ ช่วยยกระดับความปลอดภัยของสินทรัพย์ดิจิทัลก็เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่วางแผนลงทุนในระยะยาว หรือใครนะครับที่เริ่มมีสินทรัพย์ดิจิทัลมากขึ้น มูลค่าสูงขึ้น ก็ควรจะพิจารณามีไว้ครอบครองสักอันหนึ่งนะครับทำไมถึงต้องมี Hardware Wallet ปกติแล้วนะครับหากเราใช้บริการซื้อขายเหรียญดิจิทัลต่างๆนะครับผ่าน Exchange ไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance Bitazza หรือว่า Exchange อื่นๆเนี่ยเหรียญที่ถูกซื้อมานะครับจะถูกจัดเก็บใน Software Wallet นะครับอีกทั้งนะครับ Private Key ซึ่งเปรียบเสมือนลายเซ็นของเรานะครับก็จะถูกจัดเก็บใน Exchange เช่นเดียวกัน ข้อดีนะครับก็สะดวกและง่ายในการซื้อขาย ซึ่งกระเป๋าเหล่านี้นะครับก็จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Hot Wallet นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ไม่อยากที่จะนำ private key เนี่ยไปฝากไว้ที่อื่นนะครับ และไม่อยากให้กระเป๋าของเราเนี่ยเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะเลือกใช้ hardware wallet เหล่านี้นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยจากการถูกโจรกรรมจากการถูกแฮ็กนะครับ ซึ่งกระเป๋านี้เนี่ยมีชื่อหนึ่งว่า Cold Wallet ทีนี้มาถึงพระเอกของเรานะครับ เจ้า Trezor One ที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับ ซึ่ง Trezor เนี่ยก็เป็นยี่ห้อของกระเป๋าเงิน Hardware Wallet นะครับยอดนิยม ขึ้นชื่อในเรื่องความปลอดภัยในการจัดเก็บ crypto currency นะครับ น่าจะเป็นแบรนด์บุกเบิกนะครับในการทำกระเป๋า Hardware Wallet นะครับในลักษณะนี้ ซึ่ง Trezor One นะครับถือว่าเป็น Hardware Wallet รุ่นเริ่มต้นนะครับราคาประหยัดที่สามารถใช้จัดเก็บสกุลเงินดิจิตอลแล้วก็ crypto ได้มากกว่า 1,400 สกุล อีกทั้งนะครับยังรองรับการจัดเก็บเหรียญตัวละครของเกมยอดฮิตอย่าง Axie Infinity สามารถใช้ได้กับ Windows Mac Linux และก็ Android นะครับ รวมไปถึงนะครับยังมีขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับ สะดวกมากๆ ก็ใครที่ยังไม่เคยมี Hardware Wallet เนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับสำหรับผู้เริ่มต้น เดี๋ยวเรามา unbox นะครับ แกะกล่อง Trezor one กัน ตัวกล่องนะครับถูกซีลมาด้วยพลาสติกนะครับ แล้วฝาบนและฝาล่างเนี่ยถูกซีลด้วยกาวอย่างดีอีก 1 ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีการเปิดใช้งานหรือแกะก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับแอดมินเนี่ยลองพยายามแกะด้วยมือเปล่านะครับ ก็ทำให้กล่องเนี่ยบุบนะครับ แล้วก็เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตเอาใช้มีดนะครับ แกะ ตัวกล่องออกมานะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมี packaging อยู่ด้านในนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์นะครับ 4 แผ่น แล้วก็เป็นตัว Trezor one นะครับ ก็ปิดด้วยพลาสติกกันฝุ่น สายคล้องสายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้รวมไปถึงแผ่นจด seed นะครับ ทั้ง 12 คำและ 24 คำ เราก็ได้มาทั้ง 2 แผ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ วิธีการ Setup Trezor one อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ trezor.io จากนั้นนะครับ กดที่ I already own Trezor นะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็เลือกระบบปฏิบัติการของเรานะครับ ของผมเป็น Windows 10 ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อ Trezor นะครับ เข้ากับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ว่าจะมีการเก็บข้อมูลจาก Anonymous นะครับ ก็กด Confirm จากนั้นนะครับก็จะมี Security Check นะครับ ให้เราตรวจสอบว่าเราซื้อมาจาก Official Store ใช่ไหม แล้วก็กล่องเนี่ยไม่เคยถูกแกะมาก่อนหรือไม่ ก็กด Set up นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ install firmware นะครับ ไปที่ Trezor One ของเรานะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการถอดสายนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ 2 ครั้งนะครับ ระหว่างนี้ก็อย่ากดปุ่มอะไรนะครับ ก็จะมีให้กด confirm นะครับใน Trezor ของเรานะครับ ก็กด confirm หลังจากนั้นก็จะเป็นการ install firmware ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด continue จากนั้นก็กด create new wallet แล้วก็กดไปที่ standard seed backup นะครับ จะเป็นการ backup คำ 24 คำนะครับ เราก็จะจดใส่กระดาษเอาไว้ จากนั้นนะครับกด confirm ที่ Trezor ของเรา กด confirm จากนั้นนะครับกด create backup ก็จะมีข้อมูลเตือนนะครับ ว่าอย่าถ่ายรูป อย่าแชร์ seed ให้ใครเห็นนะครับ แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ทั้ง 3 ช่อง กด begin backup นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ต้องกด confirm ที่ Trezor อีก 1 ครั้งนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะมีคำมาให้เราจดนะครับ คำแรกก็เป็น desert คำที่ 2 เป็น excite นะครับ เราก็จดให้ครบ 24 คำนะครับ ลงในกระดาษ seed phrase ของเรา เพื่อในกรณีที่หากเราทำ Trezor หายนะครับ เราสามารถใช้ seed เหล่านี้นะครับ ไป recovery Trezor ใหม่ของเราได้นะครับ ตอนนี้นะครับแอดมินก็จดมาครบ 24 คำแล้วนะครับ ก็จะมีให้ทวนอีก 1 ครั้งนะครับ ตรวจสอบว่าคำที่เราจดเนี่ยตรงกันหรือไม่นะครับ ส่วนตัวแอดมินเองนะครับก็ใช้ Cryptosafe นะครับในการเก็บ Seed Phrase Cryptosafe เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์จัดเก็บ Seed Phrase นะครับที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะเวลานี้นะครับ ผลิตจาก Stainless Steel เกรด 316 นะครับ ซึ่งเป็น Stainless Steel ที่ใช้ในเรือดำน้ำนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ น้ำหนักเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าจับดูก็รู้ว่ามันมีความแข็งแรงทนทานมากๆ สามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 1,500 องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งการเก็บ seed แบบนี้นะครับ ก็ป้องกันการเลือนหายนะครับ หากเราจดใส่กระดาษไว้เนี่ยนานไปนะครับหมึกก็จะค่อยๆเลือนหายนะครับ แต่ด้วยความที่ Cryptosafe เนี่ยเป็นตัวอักษรที่สลัก ไปแต่ละตัวอักษรนะครับ ก็จากในรูปนะครับก็จะเห็นว่าตัวอักษรแต่ละตัวนะครับ ก็แยกเป็นแต่ละแผ่นนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะทำการ สาธิตให้ดูนะครับสำหรับวิธีการที่จะนำตัวอักษรเหล่านี้นะครับ ใส่ไปใน Cryptosafe นะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกก็เปิด Cryptosafe ออกมานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น 12 คำแรกนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีก 12 คำที่เหลือ ก็ใช้ tools ที่เขาให้มานะครับ บิดจากแนวตั้งนะครับ ด้านบนเป็นแนวขวาง จากนั้นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆ แบบสลักนะครับ ให้เราง้างลงไปนะครับ แล้วก็เปิด แท่นนะครับที่ปิดรางตัวอักษรเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำตัวอักษรที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปนะครับเป็นแต่ละคำแต่ละ seed นะครับ โดยตัว Cryptosafe เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 แถวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ seed phrase นะครับ แต่ว่าเป็นคำที่ผมใส่ลงไปเป็น Cryptowolves นะครับ X กับ SIAMBC ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ SIAMBC เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้ง PIN นะครับ ซึ่ง PIN เนี่ยจะใช้ในการเข้าไปถึงตัว Trezor นะครับ เวลาเราใช้งานในการทำธุรกรรมต่างๆ ก็กด Set PIN นะครับ แล้วก็กด Confirm ที่ Trezor นะครับ ซึ่งการตั้ง PIN ของ Trezor นะครับ ก็จะเป็นเหมือนปุ่มหมายเลขขึ้นมา 9 หมายเลขนะครับ ซึ่งหมายเลขเหล่านี้นะครับไม่ได้เรียงตามลำดับ 1-9 นะครับ เราต้องไปดูตัวเลขนะครับใน Trezor ของเรานะครับ ว่าเลข 1 อยู่ไหน เลข 2 อยู่ไหน เลข 3 อยู่ไหนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของการตั้งค่า Trezor นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการตั้งค่านะครับ โดยแอดมินเนี่ยตั้งหมายเลขนะครับ 6 หมายเลข ก็ไปดูตัวเลขนะครับใน Trezor แล้วก็มากดเข้าไปที่หน้าจอนะครับ เมื่อใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ก็กด Enter PIN นะครับ เขาก็จะให้ใส่รหัสอีกครั้งนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเลขก็สลับแล้วนะครับ เราก็ต้องกดหมายเลขเดิมนะครับ แต่ว่าต้องไปอ้างอิงใน Trezor ก็กด PIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับกด Continue นะครับ เราก็จะมาเลือกนะครับเป็น Network ของเหรียญที่เราต้องการ add เข้าไปใน Trezor ของเรานะครับ ผมก็ขอเลือกเป็น Ethereum Bitcoin ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถมาตั้งค่าทีหลังได้นะครับ ตอนนี้การ setup ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน สรุปนะครับ Trezor One เนี่ยก็ถือว่าเป็นกระเป๋า Hardware Wallet นะครับที่เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ต้องการมีกระเป๋าใบแรกนะครับ ต้องการยกระดับเรื่องความปลอดภัยในการจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับมีฟีเจอร์ FIDO U2F นะครับใช้เพิ่มความปลอดภัยให้กับ Account ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail นะครับ ป้องกันการแฮ็กหรือสามารถใช้ร่วมกับ Exchange อย่าง Binance นะครับ ใช้แทน 2FA นะครับ ป้องกันการทำธุรกรรมออกจากกระเป๋าของเราเพื่อความปลอดภัยอีก 1 ชั้นนะครับ ก็ถือว่ามีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ ในราคาย่อมเยาถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจซื้อ Trezor One แล้วก็ Cryptosafe นะครับ สามารถเข้ามาเลือกซื้อในเว็บไซต์ของ SIAMBC นะครับ ผู้นำเข้ากระเป๋า Hardware Wallet และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นทางการในประเทศไทย สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป และสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มไลฟ์แชทแล้วก็ Telegram กลุ่มหมาป่าล่าคริปโตผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ของ Binance นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ด้านล่างรับส่วนลดค่าธรรมเนียมรวมกว่า 40% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ